Goodbye world.
เอาตามลงมาด้วยทำไมวะเนี่ยกู
You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough, we keep throwing things and slamming the door. You and I get so damn dysfunctional, we start keeping score. You and I get sick, yeah, I know that we can't do this no more. Yeah. But baby, there you go again, there you go again, making me love you.
ตายชีวิตอุ้ยอุ้ย
ใช่โอ้ โปจะไปตบกันทำไมอ่ะจะตบมันทำไมอ่ะ
โอ้ โอ้อันอันนี้อันนี้เปิดแล้วนะครับ
อย่าเหยอย่าเหยโอ้
โอ้ยก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับรายการ HBTV กันอีกรอบหนึ่งครับ วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft Map
เอช บีเอช บี เอช บี เอช บี ฟูฟูฟู
เอช บี ทีวี
โบ
โอ้โอ้
Goodbye
ไอ้ปานเอาดีๆเอาดี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยูโฟทำบุญไปให้พี่แบงก์ก่อนชาบูชาบู
เออ อะไรชาบู
ชาบู
ชาบู
ชาบ
ๆเอ้ยูเร็วๆเอาดีๆ เดี๋ยว
เออดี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 
เดี๋ยวคอม
ดีดี
เดี๋ยว
ค้างเร็วๆ
แกจงตรงตกโลกไปซะ ไป
ต่อไปแล้ว
เย้แต้มขึ้น level up
Hello you again goodbye
อายุเกณฑ์
you again
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
มา
เดี๋ยว
เอาแล้วมาด่าเกย์อะไรกันในคลิปเนี้ย
จะบอกว่าใครไปส่งไอคลิปเพลงเพลงหลอนผีๆมาวะ
ไอ้ปาน
เคเปิด เปิดเปิดเข้าไปดูปุ๊บแม่งร้องกรี๊ดเลยเมื่อกี้ ใจหลอนที่หายเลยแบบว่ามาถึง
โอ้พอพอพอเอาดีๆเร็วๆอัดกันอยู่วะเนี่ยปาน
อัดอะไรกันนะ
อัดไมค์ครับ
เฟริเมนากุยกาคุโนคินายงมุกุริยามากิ
เคเล่น กันไงอ่ะ
ฮะ
ไม่มีเคเล่นกันได้ไงคือเสียใจที่ไม่ชวนเค
เอา
โอ้ยตดโอ้ย
ก็เมื่อกี้ตอนเคเข้ามากะจะชวนแล้วเคก็ออกไปอ่ะช่วยไม่ได้
เอา แล้วไม่รู้เข้ามา
โอ้ยไอ้ปานเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะ
เคเข้ามาปุ๊บนี่เห็น ใครส่งไฟล์มาเนี่ย เปิดเข้าไป
โอ้ย
แบงค์
ฮะ
คุณแบงค์
ครับผม
คุณต่ออันนี้เป็นหลังไหม
พี่แบงค์ให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไส้เนี่ยเร็วๆเดี๋ยวคอมค้างไอ้ปัน
เอาไอพีเซิร์ฟมามาเล่นด้วย
โอ้ยงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วกันนะครับโอเคก็กลับมากันแล้วนะครับสำหรับเอ่อ Minecraft แบบ Survival แบบนี้นะครับชื่อแมปว่าอะไรนะ
ฮัลโหล
โอ้ยใครต่อย
โอ้ยแหลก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 
Not happening.
ฮัลโหล
อันนี้
Um,
Minecraft map เอ่อ
ฮัลโหล
map
hello.
map
ฮัลโหล
What is what is your name?
map อะไรนะ
ฮัลโหล
เอ่
You so angry.
อ อ่าโอเคอันนี้ชื่อ map อ่า
No, no.
Western Survival นะครับเอ้ยโอ้โหไอ้ปันเอาดีๆดิเฮ้ย
Die, die, die.
เอาดีๆดิ
Yeah. Yeah.
โหแม่ง อันนี้ชื่อ map ว่า Western Survival นะครับก็เป็น map แนวเอาชีวิตรอดแน่นอนฮะ
ท้าทายอำนาจมืด
ซึ่ง อ่าเป็นการเอาชีวิตรอดในซากปรักหักพัง
ทำไมไปหยุดนะ
ชนิดหนึ่งนะครับ
เอ้ยเราได้เดินบล็อกมาแล้วเอา
ไอ้ที่หลบนี่กันตัวอันตรายตบลงครับ
ใช่ครับ การอีปันเนี่ยแหละครับ
<laughs> ไอ้ปั่นเนี่ย
การผมทำไมอะผม
ไอ้แว่นไอ้คนที่เอาอุนจิมาป้ายตาครับ
ไม่ใช่มันเป็นแค่แว่งเชอร์โคม
ใช่ครับ
โอเคก็เอาเอาไป
เอาอุนจิป้ายตา
เอาชีวิตรอดกันเลยดีกว่า
วู้
คือต้องแยกกันไป
ฟิเลนิ่ง
แยกกันไปหรือไปด้วยกัน
เอาเลือกกันเลย
คือเคตายอ่ะ
เอา
บายบายโลก
เอ้ย
เคขอไปที่มีพริกหมูนะเคขอไปตรงพริกหมู
ตาย ตายแล้วของ drop นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ drop นะ อุ้ยทำไมมันเยอะงั้นอะ
ใช่ ไปเคไปหาพริกหมูดีกว่าให้แล้ว
เฮ้ยจอบ เฮ้ยจอบ
อุ้ยกิน
เอาเคเค
จอบ
บ๊ายบาย
เราจะทำบุญให้นายนายอยากกินอะไร
อยากกิน
ทำไมตายกันบ่อยยังอะ
หัวใจนาย
เอ้ยยูโฟ
นี่เรากำลัง
มี ไอเนี่ย
เราเรากำลังพยายามอยู่
เคไปกับยู
เอ้าเอ้ยแหลกโอ้
เคไม่อยากไปกับคุณปันปันอ่ะ
ยูโฟ ท่านคิดว่าไง
ฮะ
ถ้าเราจะเอาไอ้ปัน
ถ้าอะไร
ถ้าท่านคิดว่าไงถ้าเกิดเราจะไปที่เกาะนู้นก่อนเพื่อขุดหิน
เอา เฮ้ย
แต่เราไม่มีไม้นะ
เคไม่เห็น
คือค่า
เราจะใช้อะไรแทนไม้ล่ะ
เดี๋ยวจะเตียนจะเตียนคือค่าแบบ
ใจมาก
ไม่รู้ว่าจะกลับไปยังไง
ไป
เออใช่เอ้ยรู้แล้วกลับไปไงบายบายโลก
นั่นน่ะกระโดดกระโดดมาทางเนี้ยกระโดดมาทางเนี้ย
ของตก ของตกไหม
จะเหลือแล้วครับ survival นะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เราได้
เรียบเลย เริ่มอะ
อุ้ย
ไม่ตกอีกแล้ว
ผมอยากไปหาคิตตี้
เอือ เอือเอือเอือ
ผมมีเรื่องจะบอก
อะไรครับ
หัวฟักทองหาย
ตรงนู้นยังมีครับ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หัวฟักทองนี่เอาบองเพชร
เอากระบอง อันนี้จุดประสงค์ของแมปนี้ครับ
งานสวยแล้ว
ผมก็ไม่รู้เพราะมันไม่ได้เขียนไว้ที่หน้าเว็บนะครับ
ไม
ก็คือจุดประสง่ค์ของเราที่เอาชีวิตรอดกันคือเราจะลงไปข้างล่างกันให้ได้
ฆ่ากันเอง
ฆ่ากันเอง จัดหน่อยไหมไอ้ปันอยู่ไหนวะ
มีดาบไหม ไฟไฟ
โอเคเค
เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวเคมากับพี่นะ
เคจะไปเอาดอกไม้
นี่นี่เคมากับพี่
โอ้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 
บา
โชคดีนะ
ย
ทำไมคนบอกอย่าไปเอาดอกไม้มันตกไปเร็วๆล่ะ
Goodbye world Yay I'm can flying
แสดงครับ
ครับผม
ขอเปลี่ยนชื่อแมปได้ไหมครับ
เปลี่ยนเป็น
จำสู่อเบีย
เอ้ย แล้วเดี๋ยวใครเอา sapling ไปไหนอะ
เซตบิ้งคือไหน
จะวิ่งไหน
ฮะ ต้นอ่อนน่ะ
นี่ไงข้างบนสุดอะข้างบนสุดตรงบน
ก็อยู่ข้างบนไง
ต้องทุบอันนี้ออกอะ
ก็อยู่ข้างบนนู้นไง
โอ้ยเดี๋ยว
พี่แบงค์บิน
บินอะไรเรา พยายาม พยายามจะไม่โกงนะเนี่ย
โอ้
พยายามแบบสุดความสามารถ
ยอยู่ๆก็เดินต่อ
โอ้โห
ลาก่อนโลก
พี่แบงค์เคขอดินสักสองก้อนเนี่ย
เอาไปทำอะไร
สามก้อนสามก้อนเอามาสามก้อนพอให้เคเถอะ
เอาไปปั้น เอา ไปเอาไปปั้นให้ลูกหลานดู
เคขอเคจะเอาไปทำชีวิตเพื่อยิ่งใหญ่ของพี่
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้น
ปั้นปั้นปั้นควาย
ปัน
ไม่ใช่
ปั้นปันเป็นควาย
ไม่ใช่
เฮ้ย
ปันปันยิ่งกว่าควาย
ไม่ใช่
อะไรปันมึงจะทำอะไร
เราจะไปทางไหนเนี่ย
มึงอย่าเดิน
อ้าวมันเควางบล็อกไม่ได้อะพี่พี่
เฮ้ย ยูโฟไปนู่นเปล่าไปทางนู้นเปล่า
ตรงตรงนี้มันจุดเกิดไง
อ้าวแล้วเคจะวางบล็อกตรงนี้ยังไงอะ
กันเปล่า
เอองั้นเดี๋ยวโอเคขออนุญาตเปิด
ไปกัน
โอ พี นะครับเพราะว่ามันจุดเกิดนะฮะ ห้ามห้ามเสกของกันนะ
ไม่เสกไม่เสกแต่คือเคจะเอาตรง
โอ้ยูโฟ
เคขึ้นไปเอา
ไปไม่ได้ก็ไม่บอกเลย
แตงโม
เคอ๋อเคชื่อชาเชฮะโอเค
เฮ้ยปัน
เยี่ยม
แอบ
มันต้องไปเกาะนี้ก่อนเว้ย
แอบ คุณจะไปทำไมก่อที่มันมีแมงมุมเอาโทษ
เฮ้ย
นี่พี่เคได้แล้วเย่
ถ้าเราไปเกาะนี้ได้เว้ยจะสามารถไปเกาะซอมบี้พิกได้เว้ยดูดีนะ
ไป
อ่างั้น
แล้วเราจะเราจะไปทางจากทางไหนทางนู้นนะ
เออเดี๋ยวนะขอปรับภาพหน่อยนะเพราะว่าเริ่มแหลกแล้วเริ่มแหลกแล้ว
เฮ้ยแล้วมันกระโดดที่เดียวกันไปนู่น ไปไปนู่นเร็วเดี๋ยวของในตัวหายเอา
ที่พี่แบงค์เคได้แตงโมมาทำ
เอ้ย โอ้
ทำที่กัน
บายบายโลก
แตงโมอุ้ยแหลกแหลกแหลก
อย่าเอาไปกินนะเอาไปปลูก
ขุดดินแถวนั้นมาด้วยนะกำลังดี
แมงมุม
แมงมุม
สอง
แมงมุมตามมาถึงที่เลยเอาตาย
โอเคเดี๋ยวตอนนี้จะแบ่งหน่วยไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว
คุณแบง
อ่า
ฉันคือหน่วย Secret ฉันคือหน่วยวาง
เดี๋ยวขุดหินก่อน
โอ้
กูขอโทษ
โอ้ เรา
โอ้ว่าแล้ว
อุ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วความมึงเพื่อนไก่พล
อุ้ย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 
ตาย
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
ตกใจครับตกใจ
ไอ้ยูโฟ
นี่พี่แบงค์เคเล่ามาอย่างโดยสวัสดิภาพเอาแตงโมไปปลูกซะ
เฮ้ยมันไปไงวะโอ้โห
ยูโฟนั่นน่ะนั่นน่ะไปก่อนนู้นกันตรงที่มันมี creeper เยอะๆอะ
นี่แบงค์เอาแตงโมไปปลูกซะเฮ้ยนี่ไงที่ปั๊มหิน
ใช่ใช่ ที่เหลือคือเราต้องการเหล็ก
เฮ้ย อ่ะเอาเอาแตงโมไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแตงโมไป
ว้าย เรียบร้อยของในตัวกู
นั่นไง
บายบาย
ครับกล่องไว้ด้วยให้ตายเถอะ
โอ้ทั้งหงทั้งหินไปหมดแล้วครับ
อันเดี๋ยวเคไปครับกล่องก่อนพี่แบงค์พี่ต้องดู
ให้
ไอพี่
ให้ตายเถอะโรบิน
แบงค์ ไม่ต้องกลัวผมมี
พี่ไม่เก็บแตงโม
dirt
นี่เก็บแตงโมไปเดี๋ยวเคมาเคจะไปเสี่ยงชีวิตเพื่อพี่นะ
โอ้ ยไปไหนเลย
เอามา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ย
เค
โอ้
อะ
เมื่อกี้เดินในตัวพี่อะเกือบเกือบ stack อะไปหมดแล้ว
อือหือ
พี่ขอโทษให้พี่ไม่รู้อะ
เดี๋ยวเอาตกตกนอกโลก
เคว่าเคมีสิทธิ์เสี่ยงตายเคกลับไม่ได้พี่แบงค์
ดี
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมสเกล skeleton ใส่ชุดอาเบะอุ้ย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 หลบหลบแล้วหลบแล้วขึ้นที่เดิมแล้ว
เฮ้ย
ยูโฟขอให้นายปลอดภัยเอ้าเป็นไงบ้าง
โอเค
ตกนอกโลก
เอาไงดี เอา
สบายดี
เอาไงกับชีวิตดีครับตอนนี้เอ่อ
บ๊ายบาย
ไปกับสเกลตัน โย โยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คือพี่แบงค์
ดีอ่ะ
พี่แบงค์ครับพี่แบงค์ครับ
เอออยู่ๆก็ตก
ครับผม
เคได้ไม้โอ๊กหนึ่งอันอะแต่ว่าเคกลับไม่ได้
อ้าเรียบร้อยแตงโม
เอ้ยไม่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 
กูพาแตงโมตกสองอันเลยเหี้ย
อาหารอาหารประทังชีวิตที่หนึ่งในโลกของเราไปแล้ว
เอา
เฮ้ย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 สองตัวเหี้ย
เอองั้น <laughs> งั้นเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปก่อนนะครับรอจนต้นไม้โตแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับเพราะว่ามันแหลกนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยว โอ้เนี่ย เนี่ยยูโฟ
โอเคครับกลับมาแล้วนะครับหลังจากตายกันไปเกือบห้าร้อยกว่ารอบ
โอ้อยู่ตรงนั้นไง
คุณแบงค์
ครับ
อยู่ดีซอมบี้พิงมันก็ไล่ผมอะ
พวกคุณไปเอา
ไล่มาเป็นฝูงเลยอะ
โอ้ตายเลยเคตายแล้ว
เอาสูตรของคุณไปใส่ในชุดของมันน่ะ
เค
โอเคนะครับก็อันนี้ก็นะ กว่ากว่ามันจะโตให้เราได้ครับเราล่อ skeleton ไปสามตัวนะครับ อันนี้อันนี้โตโตเองนะฮะ
รอเลย เคช่วยด้วยเอ้ยเคโดน
พวกพวกเรานี่แบบเห็นหลอดอาหารอย่างนี้ไม่ลดนะครับไม่ใช่อะไรนะครับตาย
ตาย
<laughs> ตายกันเป็นร้อยนะ
เอ้ยเกียวเต้น
ไม่ใช่ว่าเสกคงเสกของอะไรมาทำให้ต้นไม้โตนะครับแต่กูตายฮะดูเนี่ยเกาะเละแล้วนะ
สังสังเกตดีๆแต่ขึ้นนะตกตกโลกตายตกโลกตายกันเยอะแยะเลย
นี่ครับเอาดูได้ <laughs> กูดู มีไอ้ปัน
อืม
survival ทำไมปันถึงเปลี่ยนเป็น survival ครับหรือเปลี่ยนเป็น game mode ก็คืออยู่ดีมันมีแก๊สเฮียนะ <laughs> โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ครับปันเลยเปิด game mode ไปตีนะฮะ โอเคอันนี้ก็อันนี้คือยอมรับว่าเกรียนอย่างหนึ่งนะครับ
เฮ้ย
ผมแม่งไม่ดอกไม่ดอก
เฮ้ย
sapling เลยอ่ะ
ช่วยก่อนดี
ช่วยกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยูโฟทีม support กำลังจะไปครับ
เจ้าเจ้าอีสวัสดีเพื่อนสบายดีเปล่าเอ้
พี่แบงค์พี่แบงค์มีมีไม้สี่ชิ้นนะ
ย
มีมีมีโยนโยนไม้มาโยนไม้มาให้พี่เลย
ขอหน่อย
คุณแบงค์ครับ
สร้างผมไม่ไหวแล้วผมจะสร้างกล่องแล้ว
ครับผม
ผมว่าแก๊สมันไม่ได้มาตัวเดียว
รอไม่ไหวจริงๆ
เคจะสร้างกองทัพแบบในตำนาน
ฮู้ Goodbye world
โอ้กูกดชิปรอแล้วเนี่ย
คุณแบงค์ครับผมว่าแก๊สไม่ได้มาตัวเดียวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ มันมาหลายตัวใช่ไหม
แต่ตัวผมเห็นแล้ว
โอ้โห
ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ผมเห็นลูกไฟบินเล่นอยู่นะ
อย่าพูดให้ผมกลัวดิ
เอ้ยอยู่นี่อยู่กับ creeper เอ้ยไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยลืมลืมลืม
เอ้ยอุ้ยอุ้ย creeper อยู่ด้านหน้าถ้าเดินไปนี่มันต้องขบูมแน่นอน เราจะไม่เดินไปหายูโฟ
โอเคโอเค
ปล่อยให้ยูโฟก็เดินโง่ๆตกตายเอง
ใจร้าย
ง่ายๆเลยนะยูโฟถ้านายอยากรอดนะท่องนะโมพุทโธสังโฆชัยโยโหยิวไว้
รู้จักแต่สังคัง
ตั้งคังแปลว่ายูโฟเป็น
ได้แสดงว่ายูโฟเคยเป็นมาก่อน
ก็มึงทายาแก้ไขให้กูอยู่อะ
โอ้
เล่นมุกอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะป้าโอ้ยตัวเคดิดู
เกิดอะไรขึ้น
ดูตัวเค
ไหนอะ
เดี๋ยวดูดู
เนี่ย
อะไร
ตัวของเคอะ
ทำอะไร
เอ้าทำไมทำไมตัวไอเคมีแต่ธนูอะโอ้
เออ
ตกจากที่สูงตาย
ไปด้วย
เคคือเคต้องการ
นี่โอ้ โหตารางเยอะจังอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่จะมา
เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนเราเห็นอะไรสักอย่างเดี๋ยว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  replay อีกทีเดี๋ยว replay อีกทีนะฮะ
เราเรายืนขึ้นทีนี่คือแบบพี่แบงค์มัน <laughs> ขุดรูไว้
กำลังกำลังขุดขุดอยู่ไอเคแม่งเดินมากระโดดเลย
I'm gonna bitch peace
เคว่าเร็วคือ
kiss bitch bush
ตายมากที่สุดแล้วนะอืม
เดี๋ยว come on come on มานี่มานี่เร็วนั่นแหละซอมบี้น้อยมาเร็วฉันฉันจะเอ้ยพี่แบงค์อยา
เฮ้ยโง่
พี่ขอโทษพี่กะจะตบให้มันยืนอยู่บล็อกนี้แต่มันตาย
เชื่อเคไหม
จะทำผมจะทำให้มาอยู่ตรงบล็อกที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันจะได้ตกไม่ได้
เออแล้วเราก็จะได้อาหารกินกัน
เคช่วยกันเร็วช่วยกันไปแล้ว
เดี๋ยวทำอะไร
ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้
ทำอะไรตากล้องมาแล้วอยู่ไหน
เคเดินไปเอาเนื้อซอมบี้พีกอะ
เร็ว
เค
เดี๋ยวให้ให้ให้ซอมบี้โง่เขาเดินมา
อืม
อยู่ดีๆมันก็ตีกูนะ
มา ขึ้นมา ขึ้นมาตามมา ตามมาพวก เดี๋ยวยูโฟอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีล่อล่อมันมาล่อมันมา
อุ้ยอุ้ยซอมบี้พิกเออซอมบี้พิกฆ่าตาย
บอกแล้วอยู่ดีมันก็ตีกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่อล่อล่อซอมบี้มาข้างในนะ ล่อมาล่อล่อมา ล่อมา ล่อมาไม่ได้ไม่ได้คนมันตี เอาล่อเอาเอามันมาตรงนี้เอาตีมัน
โอ้ creeper ระเบิดของตกอีกแล้วครับท่าน
ไปแล้ว
ทำไมไม่เตือนกูกันเลย
โอ้ลาวา พี่แบงค์ ผมเจอลาวา
เราว่าตรงนี้พี่รู้แล้ว แล้วใครตัดไม้ออกโอ้
มัน
มา
มันต้องมีน้ำ
เดี๋ยวโอ้พี่แบงค์ที่นี่มันร้อนมากเลยอ่ะเอ้ยที่นี่มันหนาวมากเลยอ่ะ
โอ้ยแหลกแหลก
ผมไม่ไหวละ ผมไม่ไหวละ Time swim in lava
อ๋อ
โอ้
เออ
อ้าว แล้วผมจะไปยังไงเนี่ย ทุกดอกปักขาหัวเลย
จง จงถามโชคชะตาของเจ้า
นี่ลาวาต้องเอาเราต้องเอาลาวาออกเนี่ย
เออ
แล้วว่าออก คือแมปนี้แม่งโหดร้ายกับพวกผมมากเลยครับ
เคียวว่า เล่นไม่ได้อย่างงี้เคต้องเกรียนแล้วแหละ
อย่าเกรียนอย่าเกรียน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์บอกว่าเสกอะไรก็ได้ใช่ไหมสองชิ้น
เอาเล่นแบบนี้
item ไม่เกินสามอัน
ใช่
ผมไม่ไหวละผมขอเสกอะไรนิดหน่อย
ห้ามครับต้องให้พี่เห็นครับ
เออไม่เกินอยู่แล้วไม่เกินอยู่แล้ว
มานี่ พี่พี่จะเสกเองห้ามของจำพวกของขุดอะไรพวกนี้ของกิน
ไม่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 มันไม่จำเป็นเลย ผมจะเอาอันนี้ นะ
และธนูห้ามห้ามเป็นอาวุธหรืออะไรทั้งสิ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อาวุธ
เออสิ้น คุณแบงค์ผมเสกลูกธนูมาสี่อันเนี่ย เนี่ย
ตักเต็มหน้าเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ยูโฟขึ้นมา
กูขึ้นไม่ได้
ไอ้ปันอย่าเอาของเล่นกินเกียนมา
เอ้ยแบงค์ก็ขอขอแค่สามอันขอแค่สามอันคือเอาไข่หมูสามชิ้น
ไม่ได้เกียน
อย่าเลยพี่ว่าถ้าจะเอาเอาเป็นบนมิวมาดีกว่ามั้ง
เออ เฮ้ยไม่เอาไข่เอาไข่
โอ้
มาเลยยูโฟตกโลกมา
เอาไข่ ไข่หมูม้าเราก็ค่อยนั่นดีกว่าเอ้ยไข่ไข่หมูสองแล้วก็ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นเมล็ดเมล็ดพืชหนึ่งอันน่ะเออแล้วค่อยมาผสมพันธุ์หมู
ไม่ต้องเป็นไอเทมอย่างเดียวกันนะไม่เกินสามชิ้น
ปัน จำคำพูดกูไว้เลย
ก็หมู
เมื่อเราเชื่อเราจะทำได้
เออ
เมื่อเราเชื่อแล้วต้องไปเหมือนกันไปดิไป
ก็ เอาเป็นแบบว่างั้นผมขอแบบเออเห็นแบบ
อัน อัน
ที่ผมบอกนี่เสกได้ก็คือเห็นตกกันบ่อยนะครับ
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
อุ้ย
ซอมบี้
อุ้ย
อันคุณอยากเกม
ยูโฟสวิตดิสวิตไปวิ่งเข้าไปสวิต
เกมผม
มันคืออะไร
มันคือวิ่งเข้าไปปัดการโจมตีครับสวิต
กดจมูกเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันคืออะไร
ปัดการโจมตีเออได้ของกินแล้ว
นี่ได้ของ
นี่ยูโฟมานี่มาเอาอันนี้เร็วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มาเอามาเอามาเอาอันนี้เอาไป
อ๋อไง
ปันรู้สึกปันจะ
แล้วมาทำไมอ่ะ
ปันจะเสกเยอะเกินมันต้องเสกของอย่างเดียวกันไม่เกินสามชิ้นนะ
อ๋องั้นยูโฟเอามาไม่งั้นตาย
ขอโทษพี่เอาไป
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยกูจะฆ่ามึงเนี่ยแหละปัน เอา
จะ โทษเดี๋ยววางคืนโอเค
ปิด game mode ไปเลยนะ
เดี๋ยว
อย่าเกรียนนี่บอกว่าเราบอกว่าจะไม่เกรียนไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ผมขอเสกนี่ เออ ผมขอเสก
คุณแบงค์เอานี่ไป
ผมขอเสก
เอ้ย
obsidian สองชิ้นแล้วกัน
ห้ามครับ
อ้าว
จำพวกบล็อกห้ามฮะ
อ้าวแล้วกูเสกอะไรได้บ้างวะเนี่ย
บอกห้าม
ก็เสก
ไม่เสกแล้วโอ้เหมือนเดิมดีกว่า
จำพวก ซีดพวกอะไรพวกนี้ครับได้
สาดสาด
คุณแบงค์
เสก
เอาหมูเอาหมูสามตัวซีหนึ่งอัน
เอาเอาไข่ได้ไหม
คุณแบงค์
ไข่ไข่ไข่สัตว์ไม่ได้
เอาเอานี่ไปมันไม่จำเป็นต่อผมเลยเนี่ย
ไข่ ไข่หมูสาม
เอา
ไข่สัตว์ไม่ได้
ชีสสาม
เอาอันนี้ได้ไหมอ่ะเนี่ย
ปลาหมึกจะเอามาทำไมอ่ะ
เอ้ยปันอย่าเกรียนดิ
อาร์มสวิมอินลาหมึก
เอาอันนี้หมูเอาหมู
หมูหมูหมู
ห้ามบอกก็ว่าห้ามห้ามไข่ของสัตว์
เฮ้ยผมว่าผมผมผมว่าเอาแกะด้วยเปล่าหมูก็แกะ
ไม่ต้องห้ามไข่ของสัตว์เลย
เอา
งั้นก็ไม่ต้องเอาอะไรเลย
โอ้ยไม่ไม่ไม่เสกแล้ว
เอาเป็นว่าเสกของแบบเออที่สำคัญจริงๆนะครับ
ไม่ทรงไม่เสกละ
หมู หมูนี่ไม่สำคัญเหรอ
อ่า อันนี้ครับ ขอแค่สองอย่างนี้นะครับ โอเคนะ ไม่มีใครเถียงนะ
ผมยังไม่ได้เสกอะไรเลย
ตี
โอเคนะ
ผมไม่เถียงแล้วผมไม่เสกแล้ว
โอเค
ไอการเสกมันงี่เง่า
เห็นป่ะไม่ติดโถพี่อ่ะ
เอา คิดว่าพี่ไม่ไม่เตรียมเรื่องนี้เอาไว้เลยเหรอเค
พี่น่าจะติดต้นไม้พี่น่าเอาต้นไม้สามอันเนี่ยฮะ
เค เคเค เคคิดว่าพี่ไม่เตรียมเรื่องนี้ไว้เหรอ พี่บอกเสกอะไรได้สองอย่างไง อย่างละไม่เกินสามชิ้น ถูกป่ะ
เออ
พี่ก็เสกมาสองอย่างนะ อย่างไม่เกินสามชิ้น อย่างแรกคือ bone meal อย่างที่สองคือ bone
เกลียน
<laughs>
ไปตกโลก
เขาเรียกว่าคิดแบบฉลาดครับ
ตกโลกไป
นี่ไง ได้แล้ว
โกงพี่แบงค์ไม่โกง
โอ้
ก็บอกแล้วว่าให้เสกได้แค่สามอย่างเท่านั้น
สองอย่างสามชิ้น สองอย่างสามชิ้น
<laughs> ก็สามชิ้นเนี่ยเห็นไหม
ทั้งชิ้นก็เอา
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
โอ้
มันมาอีกแล้ว
โอ้ มันมาอีกแล้วโอ้เบิร์น
มันมาอีกแล้วพระแม่โซอี้ให้ผมไปฆ่ามันเปล่า
จงสยบ
ไอ้นี่เคอีก
ไม่ต้อง
เกิดข้า
อุ้ย กลับเองไงเคตัวกลับโอ้เคตัวกลับดิจิตอล
เฮ้ยอย่าตีผมดิ
โอ้
เอ้า
เค ไม้กับของอยู่ในตัวพี่นะ
ไม่พี่แบงค์ตกลงทำไมอะเคโดนตีไฟ
แล้วพี่แบงค์ไปบูทำไม
เอ้ยแบงค์บูทำไมไม่ นี่ไงต้อง
รู้สึกเหมือนมีใครตบกูเมื่อกี้ ใครสะกิดไหล่กูเมื่อกี้ โอ้
นู่นพี่ไอไอไอลูกไอนั่นน่ะมันมาโดนพอดีไง
ไม่ใช่พี่ยืนตบอยู่ด้านหน้า พี่โดนยิงจากด้านหน้า
ผมไม่ได้ตบนะอุ้ยได้แอปเปิลได้แอปเปิลได้แอปเปิล ได้
Enderman Enderman Enderman
ได้ของกินมา สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
เฮ้ยบล็อกไม้นี่ดิ
โอเคครับ โอเคครับ
เอาไปวางไกลๆกันป้องกันไอ้เหี้ยนั้นระเบิด
ทำไมวะทำไม ไว้ของเรา support ตีอยู่นะ
โอเค โอเค
ดิ
ต้นอ่อนเต็มเลย
ต้นอ่อนก็ดีดีดี
คือ
ได้มาเยอะๆก็ดี
ใครใครมาขุดอะไรเนี่ยกำลังตีอยู่เลย ไอ้ผมไม่หนีนะยูโฟดู
เออกูเชื่อมึง
ผมไม่หนีเลย ยูโฟ
<laughs> ยูโฟบอกไม่ดีเหมือนกัน แต่แม่งวิ่งไปแล้ว
กูมาปลูกต้นอ่อนไอ้เหี้ยไอ้ปั่นไอ้ปั่น
โอเค
เออ
โอเคครับ เราจะไปปลูก sapling ตรงนู้นนะฮะ
ปั่นยืมแอปเปิ้ลหน่อย
เค
อืม
พี่เตือนเคแล้วนะ อย่าขูดเชียวนะ creeper ยืนรอเคสองตัวเลยนะ
อืม
พวกมึง
ทำอะไร
ปั่นดูปั่นปั่นมึงตาย
ทำไม
เฮ้ยไอเค
เพื่ออะไร
creeper
วัดเด้วัดเด้วัดเด้เพื่อน
อุ้ยคุณแบงค์
ฮะ
ต้นอ่อนโดนลาวาเผา
แน่เรารอดแล้วพี่แบงค์
เอาแล้วกลัว
รอรอ
อุ้ย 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 อุ้ย
ไอ้มาอยู่ในกำบังอยู่ในกำบังดิ
รอดเดี๋ยวนี้เค
นี่อยู่กับบังกำแพงในกำแพงในมิดแน่นอน
อุ้ย อุ้ย อยู่ไหนโอ้โหไม่มิดแล้วไอ้เค
<laughs> อยู่บนหัว
โอ้โหตกอีกแล้วครับท่าน
เอ้ยมันไม่โดนเคียวอ่ะมันยิงไม่โดนเคียว
โอเคก็นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ โอ้ไม่ไหวว่ะแม่งน้ำตาจะแชร์เอองั้นก็เดี๋ยวกลับมาเจอกัน part หน้าครับกับ map ชื่อว่าอะไรนะ ก็เดี๋ยวไปอ่าน
จัมทูอบิส
ตกเหวตกเหวตาย
อ่านตรงชื่อคลิปกันเองนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกัน
แป้งผมได้ไม้แล้ว
ได้ไม้แล้ว โอ้โห ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
นี่นี่
ก็มืดแล้วด้วย
ไม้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 
มึงเสกมาใช่ไหมมึงยอมรับมา
พี่แบงค์ดูนะมันยิงไม่โดนเคนสักนัดเลย
ไม่ได้เสกหรอกไปไปไปเอาจากตรงนู้น ไปเอาจาก
พี่แบงค์
นู้นมา
พี่แบงค์ดูดิว่ายิงยิงไม่โดนเคนสักนัดเนี่ยมันยิงเคนสักนัดอุ้ยอุ้ยแม่งโดนแล้วไปแล้วเลิกเลิกคุย เลิกคุย เลิกคุยกันเลย
ร้อนแรงอะ burn burning burning เนี่ย
เออข้าขอฝากลูกเมียข้าด้วยอ้าวให้ไม่ตายเก็บต่อ
เดซบิงเหรอ
มันอยู่ไหน
นึกว่าจะไม่โดน
อ้าว ไอ้ปันไม้ที่พี่ได้มาก็ตกแล้ว
โอ้ไม่คุณป้า
อะไร
บายบาย
เอ้ยของอยู่ในตัวผม
กรรม
โอ้ทำไม
คุณบอก
ชอบฆ่ากันอย่างนี้เนี่ย
คุณบอกช้าไปครับ
นี่ได้ของดีมา
อะไร
นี่อ้าวลงไปแล้ว
เอ้ยปัน พี่เปิดกล้องอยู่นะปัน
เสกอะไรมาปัน
ปันเปิด creative mode
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้ปันยา
ไอ้แม่เพลงสวย
ไอ้ปานปานเล่นอะไรเนี่ย
ปัน map มันไม่เฮงซวยมึงเนี่ยที่เฮงซวย
ก็แมปมันกวนน่ะ
คุณแวงครับโอ้โอ้ไปแล้ว
ครับผม อ้าวเฮ้ยใครเอามาอุดเราวะ
เย่บ๊ายบาย
ไอ้ปัน
ไอ้ ไอ้เกมบ้า
โหตา
อย่า
แล้วครั้งหน้าจะยังไงเนี่ยพี่ก็ยังเปิดกล้องอยู่นะคากล้องเลยเนี่ย
อืม
หลังไมค์
ไม่มีหลังไม่แล้ว
ไม่เล่น กูไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้วเหมือนกัน
ไม่เล่นละไม่เล่นละออกละ
ไม่เล่นแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกัน
เออไปเล่นพี่แบงค์พี่แบงค์จำที่เราเคยเล่นกันได้ป่ะ
จำไม่ได้
ไอ้ที่ไอ้ที่มันอะไรนะมันมีอะไรที่สมมติเราจะไปแอบอะแล้วไม่ไอ้คนที่เป็นนักฆ่าไม่เจอมาตีอะแล้วก็ตาย
ไอ้แบ็คเอาท์อะนะ
เออเล่นว่ะ
เอามาล่ะ
เออน่าหนุกนะคือแบบว่าเราก็ไปแอบกันแล้วก็ แล้วก็มาดูกันแล้วก็ไปฆ่ากันเออหอสมุดอะเคยยังจำได้เลยเอ้ยเล่นกันดีกว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับ see you ครับ